คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านผม เคยเตือนเอาไว้เสมอว่า อย่ารับของที่เขาไม่ยื่นให้ตรงหน้า อย่ารับของในที่มืด และอย่ารับขันที่ไม่มีเงาเจ้าของ สมัยก่อนผมไม่เคยเชื่อ คิดว่าเป็นแค่คำขู่เด็กไม่ให้ออกไปเพ่นพ่านกลางคืน จนกระทั่งผม เคยรับขันใบนั้นด้วยมือของตัวเอง ผมชื่อต้น เป็นเด็กต่างจังหวัด บ้านอยู่ติดป่าช้าเก่า ที่เลิกใช้มานานกว่า สี่สิบ ปี กลางคืนแถวนั้นเงียบมาก ไม่มีไฟถนน มีแค่เสียงจิ้งหรีด เสียงลม กับกลิ่นดินชื้นๆที่ลอยมาทุกคืน คืนหนึ่ง ผมกลับบ้านดึก เพราะไปช่วยงานศพญาติไกลๆ งานเลิกเก็บเที่ยงคืน ผมเดินลัดผ่านทางเก่า ทางที่คนในหมู่บ้านไม่ค่อยใช้ เพราะมันผ่าน ป่าช้า ขณะที่เดินผ่านแนวต้นตะเคียน ผมได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ ชอก ชอก เหมือนเสียงน้ำในขันถูกขยับ ผมหยุดเดิน หัวใจเต้นแรง แต่ก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่า อาจเป็นสัตว์ ทันใดนั้น พ่อหนุ่ม เสียงผู้หญิงแผ่วๆดังมาจากความมืด ผมหันไปมอง เห็นเงาคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หน้ามองไม่ชัด มีแสงจันทร์สะท้อนโลหะบางอย่างในมือ เป็นขันเงินเก่า เธอยื่นมันมาทางผม มือซีดขาว เล็บยาวผิดปกติ ช่วยรับขันนี่แน่ ผมลังเล แต่ด้วยมารยาทและความคิดว่าเป็นคนในหมู่บ้าน ผมจึงเอื้อมมือไปรับ ทันทีที่ปลายนิ้วแตะขัน ขันใบนั้นเย็นจัด เย็นเหมือนจับน้ำแข็ง ทั้งที่อากาศร้อน ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ น้ำในขันไม่สะท้อนเงาผม ผมชะงัก หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น แต่ก่อนที่ผมจะถามอะไร ผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้น รับแล้ว อย่าวาง อย่าคืน อย่าหันหลังกลับ แล้วเธอก็หายไปต่อหน้าต่อตา ผมเดินต่อ ทั้งที่ขาสั่น ในมือยังถือขันไว้แน่น ยิ่งเดิน เสียงน้ำในขันยิ่งดัง เหมือนมีใครเอานิ้วคนในนั้น จอก จอก ผมเริ่มได้กลิ่นเหม็นคาว กลิ่นคล้ายเลือดผสมดิน ไฟบ้านที่ควรเห็นกลับไม่เห็นแม้แต่หลังเดียว และตอนนั้นเอง ผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบรอบตัว รับแล้วต้องไปส่ง รับแล้วเป็นของเขา ผมวิ่งสุดชีวิต จนถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านเคาะประตูแทบพัง พอเล่าให้ฟัง สีหน้าผู้ใหญ่บ้านซีดทันที เขาพาผมไปหลังบ้าน จุดธูปแล้วถามแค่ว่า เอ็งรับขันจากใคร พอผมเล่าลักษณะผู้หญิงคนนั้น ผู้ใหญ่บ้านถอนหายใจยาว แล้วพูดประโยคเดียวที่ทำให้ผมขนลุกทั้งตัว นั่นมัน ผีรับขัน ผีผู้หญิงตายทั้งกลม ตายพร้อมขันน้ำที่ใช้ในพิธีคลอด ตามความเชื่อ ถ้าใครรับขันจากผีตายโหง ผู้นั้นต้องเป็นคนไปส่งขันแทน ถ้าไม่ไป ผีจะตามเอาชีวิตไปแทน ผมต้องเอาขันใบนั้น ไปวางคืนที่หลุมศพจริง คืนถัดมา ผมไปพร้อมผู้ใหญ่บ้าน แต่พอถึงป่าช้า ผมเห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนรออยู่แล้ว คราวนี้ผมเห็นชัดเต็มตา ท้องเธอแตก เลือดไหลลงพื้น ดวงตาขาวโพลน ปากยิ้มกว้างผิดมนุษย์ มาส่งแล้วบอ มือผมสั่น วางขันลงตรงหน้าเธอ เธอค่อยๆก้มลงรับ แล้วพูดเบาๆ ขอบใจเด้อ ถ้าเอ็งถือกลับบ้าน เอ็งสิได้นอนในนี้แทน เช้าวันรุ่งขึ้น ขันใบนั้นหายไป ป่าช้ากลับเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนเดือนมืด ผมยังได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อม ชอก ชอก เหมือนมีใครบางคนกำลังหาคนรับขันรายต่อไป